ลองวิ่งดู ช่วงเริ่มต้นนะครับที่ ลองขณะที่ว่าเครื่องยังไม่ได้ถอดนะฮะคือเริ่มจากตัวรถมาตั้งแต่ทีแรกเลยนะครับ พอมาถึงปุ๊บเราก็จะต้องติดเครื่องลองเทสดูนะครับว่าอาการของรถ มันเป็นยังไงนะครับ มาลองฟังเสียงเครื่องดูนะครับว่า เครื่องพอมาวิ่งแล้วเนี่ยพอมาจอดเนี่ยมีเสียงลูกปืนเสียงอะไรดังออกมานอกเหนือจากเสียงท่อไอเสียหรือเปล่า นะครับเราก็จะลองวิ่งดู นะฮะลองวิ่งทดสอบดูในเรื่องของระบบคลัตช์ การออกตัวคลัตช์ นะฮะ ตรวจเช็คทุกอย่างนะฮะคือโดยใช้การวิ่งนะฮะตรวจเช็คนะครับแล้วก็นำมาจอดนะฮะแล้วก็เราก็มาลองฟังเสียงดูนะครับ โอเคนะครับ
ลูกปืนเครื่อง บางทีก็กาวเลย
นี่นะฮะ
ตอนนี้เราเปลี่ยนล้อ
เราจะต้องเอามาเปลี่ยนล้อนะฮะเพื่อที่ว่า
เพราะล้อเดิมมันจะจิกนิดนะโอกาสคว่ำเยอะ
กันรถคว่ำนะฮะเพราะว่าเราต้องใช้ความเร็วสูงนะครับ ล้อตัวนี้จะเป็นล้อที่ไม่ค่อยเกาะไม่ค่อยจิกมากนะครับจะลื่นถลายได้นะฮะ ก็เพื่อความปลอดภัยไม่ให้รถคว่ำนะครับ ก็ต้องใช้ล้อตัวนี้นะฮะแต่ก็จะคล่องแคล่วว่องไวหน่อย นะครับ โอเคครับ
เครื่องติดง่ายฮะ
ตรงนี้ก็จะเป็นช่วงทดสอบ แบบระยะแบบใกล้ๆฮะเลี้ยวกลับไปกลับมาโดยไม่ใช้ รอบเครื่องสูงนะ เราจะดูว่าเครื่องเนี่ยเวลาเดินเบาแล้วจะดับไหม นะฮะ เพื่อ ดูว่าถอยเข้าถอยออกเดินไปเดินมา เดินหน้าไปเดินหน้ามาถอยหลังไปถอยหลังมาจะมีอาการเครื่องดับไหม นะครับเราก็จะลองทดสอบด้วยการวิ่ง ช้าๆเดินหน้าถอยหลังบ้างจอดบ้างอะไรพวกนี้นะครับ เพื่อการทดสอบ เพื่อความชัวร์นะฮะว่าเราไปเล่นแล้วก็จะได้ไม่มีปัญหาอะไร เพราะคันนี้ก็มีปัญหาเกี่ยวกับเรื่องถังน้ำมันด้วยนะฮะจูนไม่เข้าเลยก็เพราะว่าถังน้ำมันมีปัญหาอยู่เราแก้ไปแล้วก็ยังไม่จบเพราะว่าเราไม่มีถังใหม่เปลี่ยนนะฮะ ตอนนี้ก็ไปได้ซีลโอลิงของอีกคันหนึ่งมาก็เอามาใส่ อันที่3แล้วนะฮะ ถึงจะวิ่งได้นะฮะ พอวิ่งไปก็น้ำมันไม่พอกินต้องปรับต้องจูนกันตลอดเลยนะฮะอันนี้ก็เป็นปัญหาใต้ตาอีกปัญหาหนึ่งนะฮะที่ เราไม่ควรมองข้ามไปนะถ้ามีควันออก มีลมออกจากถังน้ำมันเนี่ยนะ หาวิธีแก้ไขเลยนะครับ ครับอันนี้ก็จะลองวิ่งดูนะฮะก็ ครอบ body เรียบร้อยนะฮะปรากฏว่า น้ำมันบาง
น้ำมันบางนะ
น้ำมันบางเกินไปนะฮะก็จะวอดบอกแต่ไม่ดับนะฮะจะวอดบอกนั่นคือบางไปเราก็ต้องมาคลายเข็มนะฮะ เปิดเพื่อน้ำมัน
น้ำมันบางเกินไปหน่อยนะ
นะฮะแต่จริงๆแล้วอันนี้มันเป็นสาเหตุจากฝาถังน้ำมันซึ่งมีปัญหามีรั่วอยู่ นะครับ มีวอดหน่อยนะฮะตรงนี้ นะครับ ซึ่งไม่พอกินอีกแล้วนะฮะ
ยังไม่พอกินนะไม่รู้ว่ามาสาเหตุมาจากฝาถังน้ำมันรั่วเปล่านะฮะ
อันนี้คือมาจากสาเหตุถังน้ำมัน รั่วนะฮะฝาถังรั่ว
เปิดเพิ่มอีก 5 นาที
อันนี้เราเปิดเพิ่มไปอีก5 นาทีนะฮะ แล้วก็ลองวิ่งดูอีกนะครับ ยังไม่พออีกนะฮะ แน่นอนว่าต้องเกิดปัญหาแน่ครับจาก ถังน้ำมันนะเดี๋ยวต้องเข้ามาแก้เรื่องถังน้ำมันนะครับ นะ
เครื่องมันใหม่เครื่องมันใหม่อยู่นะ
อันนี้นะฮะ ต้องให้กินน้ำมันให้พอกินนะ
ต้องให้กินน้ำมันให้พอกินนะ
อันนี้มีดับนะครับ นะฮะก็คือน้ำมันเปิดเท่าไหร่ก็ยังไม่พอกินนะฮะ ในการลากรอบสูงนะฮะ ไม่พอกินนะฮะมีดับนะฮะเดี๋ยวคอยดูนะมีดับดับสักไกลเลยนะฮะ นะฮะเพราะว่าน้ำมันไม่พอกินบางเกินแล้วก็กลายเป็นร้อนนะครับ ชุดนี้เป็น ชุดสุดท้ายแล้วนะฮะที่ว่าเข้าไปเปลี่ยน โอลิงถังน้ำมันมานะ แล้วก็ปรับเซตเครื่องใหม่ จูนเครื่องใหม่นะฮะอีกทีหนึ่งนี่คือเป็นรอบสุดท้ายแล้วนะครับ ดูว่า รถเนี่ย เครื่องยนต์เนี่ยออกมายังไงนะครับตอนนี้ก็คือสมบูรณ์นะฮะก็โอเคนะฮะ แล้วก็ จะมีการ ยกล้อ 2-3 หนนะฮะ แต่ว่ามันอยู่ระยะไกลมองไม่ค่อยชัดนะครับเพราะว่า ไม่มีใครถือกล้องให้นะคือกล้องนี่มันแฝงอยู่ที่หน้าอกนะค่อนข้างที่จะไม่เห็นนะถ้าเรามองไกลๆเราจะสังเกตนะ ขนาดล้อลื่นๆนะยังกดหงายเลยฮะถ้าเป็นล้อเดิมนี่กด ซิงเซิงถลอกปอกเปลือกหมดนะฮะ อันนี้เราไม่อยากให้มันยก หงายอย่างนั้นนะเราก็เลยต้องใส่ล้อที่มันลื่นๆเอาไว้นะครับ ล้อที่เราใส่นี่ก็คือเป็นยางของทามิยานะครับ แต่ใช้ล้อของโปรไลดุม 17 มิลนะครับ แต่ตัวล้อนะก็ยังไม่วายนะก็ยังไม่วายยกหงายท้องนะฮะ
หัวถลอกแน่ โอเค
อันนี้ก็คือจบนะฮะ ก็คือทดสอบครั้งนี้ก็คือจบเรียบร้อย
ไม่ถลอกไม่ถลอก เดี๋ยว
นะฮะ
เจ้าของรถด่า
ถ้าหัวเทียนเปลี่ยนมาเป็นOS นะฮะ A5 นะฮะเครื่องก็จะ slow เบานิ่งกว่านี้นะอันนี้เป็นหัวเทียนติดเครื่องนะฮะเป็นหัวเทียนของเท็กซัสนะครับเกลียวมันจะยาวนะฮะ เครื่องมันจะดูเหมือนแรงๆไปนิดนึงนะฮะแต่ว่าไม่เป็นไรนะก็ปกติของมันนะครับเพราะว่าเกลียวหัวเทียนมันยาว นะครับ แต่แนะนำให้เปลี่ยนเป็น OS A5 นะครับแล้วก็เจียปลายสายนั้นหน่อยหนึ่งแต่ถ้าใช้โกปักแล้วก็ไม่มีปัญหานะฮะไม่ต้องไม่มีความจำเป็นนะฮะ ใช้โกปักชัวร์ที่สุดนะครับ
โอเคฮะตอนนี้ก็เรียบร้อยนะผ่านนะครับ
ตอนนี้ก็เป็นอันนี้ว่า รันอิน ร้อนเซ็ตเครื่องสมบูรณ์เรียบร้อยแล้วนะครับ จากร้านบอลอาร์พีโมดิฟายสนามหลวง2นะครับ